80 บาทบ่แพง
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้กินข้าวแลงครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะเฮ็ดเมนูสูตรเด็ดคือเฮ็ดขั่วหนู ขั่วหนูในอาหารจานโปรดนะครับ มื้อนี้ช่างศักดิ์กำลังเตรียม นี่คือสับหัวข่า สับหัวข่าสิเอาไปตำเป็นพริกแกงครับ บ่ ในพริก นี่คือพริกแกง นี่พริกแห้ง นี่พริกแห้งครับ แล้วก็จะมีกระเทียม นี่คือผักของโปรด นี่คือยอดผักไทร หรือว่ามะระขี้นกครับ นี่ยอดผักไทร เดี๋ยวสิเด็ดผักไทรเด้ ใส่จานเดี๋ยวนี้คือขั้นตอนแรก ยังบ่ได้เอาหนูออกมาจากตู้เย็นเด้นะครับ ใส่ตู้เย็นแล้วกัน แล้วก็จะสับข่า แล้วก็ตำเครื่องปรุง ตำพริกแกง แล้วสิไปตำให้เข้ากันก่อน แล้วสิมาสับอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวพี่น้องที่เบิ่งคลิปนะครับ ว่านี่คือวิธีการเฮ็ดขั่วหนู ขั้นตอนที่สิได้กินบ่ธรรมดา แต่ใช้เวลายากอยู่เด้ ช่างศักดิ์ นี่ กินตอนกินนี่กินคราวเดียวหรอกนะครับ แต่ใช้เวลาเฮ็ดโดนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ผู้ใดที่เบิ่งช่องดุษฎีชาแนลก็อย่าลืมครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยครับ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้ออกมาเฮ็ดขั่วหนูแซ่บๆ ครับ ขั่วหนูครับ นี่เต็ม นี่ยอดผักไทรเด้ สิเด็ดผักไทรแล้วนี่ครับ เด็ดผักไทรใส่จานไว้นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เฮ็ดอยู่ ช่างศักดิ์ครับ เดี๋ยวอีกผู้หนึ่งทันได้มาเด้ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมาครบทีม ก็สิเฮ็ดขั่วหนูแซ่บๆ ครับ
ผู้หนึ่งไปไถนาอยู่
ผู้หนึ่งไปไถนาอยู่ จับรถไถอยู่ครับ <laughs> นะ เดี๋ยวจับรถไถอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเฮาสิเด็ดยอดผักไทรก่อนเด้ นี่ยอดผักไทร นี่ครับ เบิ่งยอดผักไทรก่อนครับ นี่ล่ะ เราต้องเด็ดออกมา ใส่กะละมังไว้ครับ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปอยู่เด้อนะครับ อันกินข้าวแลงบ่แซ่บก็มาหาได้เด้อ เดี๋ยวเฮ็ดให้ อันขั่วหนูแม่นบ่ มื้อนี้บ่แม่นธรรมดาเด้อ ขั่วหนูนี่เฮ็ดยากอยู่เด้
หนูตัวใหญ่
หนูตัวใหญ่ครับ 2 กิโลกว่า ก็สิเอามาสับแซ่บๆ เนี่ย ขั่วหนูนี่ต้องมีสมุนไพรเด้
คันสิบอกว่าไปไต่เอง
<laughs> พี่น้องมาฝากหนูอะครับ แต่ไต่เองบ่เป็น <laughs> ครับ เดี๋ยว นี่ล่ะ การทำต้องใส่ยอดสมุนไพรนี่ ถึงจะแซ่บนี่ ยอดผักไทร ผักไทรบ้านเฮานี่แซ่บอีหลี แต่ใส่ขั่วหนูมันเข้ากันครบอำลำดีๆ นี่แหมครับ คนอำลำดีๆ ขั่วหนู
นี่
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเฮ็ดขั่วหนูแซ่บๆ ก่อนเด้อพี่น้องทุกท่านครับ เดี๋ยววิธีการเนี่ยคือนี่ล่ะ ตำเครื่องปรุงแล้วก็จะมาสับๆ เครื่องปรุงใส่ นี่คือสับใส่ข่าอ่อนครับ ใส่ข่าอ่อน ใส่ข่าอ่อน ข่าแก่ตำเข้าไป ใส่พริกแห้งเข้าไป ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มีพริกไทย พริกไทยสดก็ดี พริกไทยแห้งก็ได้ ถ้าบ่มีก็เอาพริกไทยแห้งนะครับ เดี๋ยวสิตำใส่ครกหินเด้อมื้อนี้ ใส่ครกหินแซ่บๆ ใส่ครกหินมันจะละเอียดดี ตำเครื่องปรุง วิธีการใส่ครกหินครับ ครับ เดี๋ยวช่วงวิธีการเฮ็ดนี่ครับ จะสับเบิ่งมัน เห็นบ่นะ ละเอียดเด้ ตำใส่ข่าอ่อนแล้วก็จะละเอียดครับ
เสียงอันนี้บ่เป็นตาออกงาน
ครับ ตอนนี้ก็ได้หนูมาแล้วครับ นี่เตรียมที่จะสับหนูเด้ นี่หนู หนูตัวบ่ใหญ่ครับ นี่สามตัว ใส่ช่องฟรีซไว้สามตัว หนูตัวใหญ่ครับ นี่ หนูตัวใหญ่จะสับ จะสับแล้วหลังจากที่เด็ดผักไทไว้แล้ว นี่ยอดผักไท แล้วก็เครื่องปรุงก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ตอนนี้จะสับ สับหนูให้ละเอียด พอสับละเอียดแล้วก็จะไปรวนไปคั่ว นี่คือวิธีการเฮ็ดผัดเผ็ดหนูนาให้อร่อยครับ หนูนี่อัดช่องฟรีซไว้ เพราะว่าตอนซื้อมานี่ เนื้อมันจะแหลว ใส่ช่องฟรีซไว้ มันแข็งแข็ง แข็ง มันจะสับง่ายนะครับ มันจะสับง่ายเนาะ ครับ นี่คือทีมงานเตรียมสับตำเครื่องพริกแกง เบ้ย มืออาชีพไปตำพริกแกง ใส่ครกหิน ใส่ครกหินตำเนี่ยครับ พริกแกงครับ นี่คือเตรียมเฮ็ดขั่วหนูเนาะครับ หนู เตรียมเฮ็ดขั่วหนูครับ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจครับ ช่องดุษฎีชาแนลครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ ในช่วงตอนผัดขั่วหนูครับ